วันที่ 10 สิงหาคม ปีคศ 1628 มันควรจะเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของราชอาณาจักรสวีเดน แต่มันกลับกลายเป็นวันแห่งโศกนาฏกรรม เรือรบที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็งดงามที่สุดจมหายไปต่อหน้าต่อตาผู้คนนับพัน พร้อมกับความลับที่ถูกฝังอยู่ใต้ผืนน้ำทะเลบอลติกมามากกว่า 300 ปี วันนี้ผมจะพาทุกคนไปไขความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำแห่งนี้ที่ The Vasa Museum และ Museum of Lakes ที่เมืองสตอกโฮล์มประเทศสวีเดน เรือวาซ่าถูกสร้างขึ้นด้วยไม้โอ๊กกว่า 1,000 ต้น สูงเท่าตึก 5 ชั้น มีน้ำหนักมากกว่าช้าง 100 เชือก ถูกประดับประดาด้วยรูปแกะสลักกว่า 700 ชิ้น แต่ความยิ่งใหญ่ของเรือลำนี้กลับจมลงในเวลาเพียงแค่ 20 นาที ด้วยความผิดพลาดทางวิศวกรรมที่ไม่มีใครกล้าทัดทาน เพราะว่าเป็นคำสั่งของกษัตริย์ การติดตั้งปืนใหญ่ถึง 64 กระบอกบนเรือที่มีฐานแคบเกินไป เป็นความผิดพลาดร้ายแรง แต่ไม่มีใครกล้าบอกกษัตริย์กุสตาฟอดอฟที่ต้องการเรือรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปในเวลานั้น จากการขุดค้นพบโครงกระดูกของลูกเรือ 30 ชีวิต ที่จมไปพร้อมกับเรือ เราได้เรียนรู้เรื่องราวชีวิตของพวกเขา ลูกเรือต้องอาศัยในพื้นที่ที่แคบ นอนข้างๆปืนใหญ่ กินอาหารเค็ม แล้วก็ต้องทนกับความเจ็บป่วยต่างๆ และเราก็ได้พบหลักฐานที่น่าสนใจมาก อย่างเช่นเสื้อผ้าที่ยังมีกระดุมติดอยู่ครบ รองเท้าหนังที่อยู่ในสภาพที่ดี และแม้แต่อาหารในภาชนะที่ยังคงรูปทรงที่ดีอยู่ และในปี 1956 ก็ได้มีปฏิบัติการกู้เรือที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ซึ่งต้องใช้เวลามากถึง 5 ปี ในการนำเรือวาซ่าขึ้นมาสู่ผืนดินได้อย่างสำเร็จ พวกเขาต้องใช้เทคนิคพิเศษ สอดท่อเหล็กใต้เรือ แล้วก็ค่อยๆ ยกขึ้นมาทีละนิด เพื่อไม่ให้เรือเกิดการพังทลาย จากนั้นก็เป็นการใช้น้ำยาโพลีเอทานอลไกลคอลฉีดเข้าไปที่เนื้อไม้ของเรือเพื่อเป็นการรักษาเนื้อไม้ ซึ่งขั้นตอนนี้ใช้เวลานานถึง 17 ปี โดยมาสิ้นสุดในปี 1979 เนื้อไม้ของเรือวาซ่าจึงแห้งสนิทคงสภาพมาเป็นเรือให้เราได้ชมมาอยู่ในปัจจุบันนี้ แต่คุณทราบไหมว่าเรือวาซ่าไม่ใช่เรือลำเดียวที่จมอยู่ในทะเลบอลติก เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีโซน่าและ 3D Scanning ทำให้พวกเขาค้นพบซากเรือโบราณอีกกว่า 20,000 ลำ ซึ่งแต่ละลำก็มีเรื่องราวที่รอการค้นพบ ที่ Lake Museum คุณจะได้ร่วมสำรวจซากเรือเหล่านี้ ผ่านเทคโนโลยี Virtual Reality ซึ่งทำให้เราได้สัมผัสประสบการณ์การดำน้ำสำรวจซากเรือ โดยที่เราไม่ต้องตัวเปียก เรื่องราวของวาซ่าและซากเรือในทะเลบอลติก ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ที่จมอยู่ใต้น้ำ แต่มันคือบทเรียนของมนุษยชาติ และนี่คือเพียงส่วนหนึ่งของความลับที่ซ่อนอยู่ มันจะยังมีอีกกี่เรื่องราว อีกกี่ความลับที่รอการค้นพบ บางทีวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนต่อไปก็ได้ ที่ได้ค้นพบความลับเหล่านั้น ที่นี่ที่สตอกโฮล์ม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องของจอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
My morning coffee, yeah.